โพรโลเทอราพีนะคะก็คือการรักษาโดยการที่เราฉีดกลูโคสเข้าไปนะคะ ตรงตำแหน่งที่มีปัญหาโดยตรงเลย เพื่อที่จะให้เกิดการซ่อมแซมของเซลล์ เซลล์เนี่ยสามารถดึงดูดกลูโคสเข้าไปใช้ในตัวของเซลล์เองให้เกิดพลังงาน แล้วก็สามารถนำไปซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ ปกติการรักษาของอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นนะคะ หรือการบาดเจ็บจากข้อหรือเส้นประสาทนะคะ ถ้าเป็นการรักษาเบื้องต้นนะคะ ก็จะเป็นการประคบอุ่นหรือประคบเย็นนะคะ หรือเป็นการพักการใช้งานนะคะ หรือว่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อคลายตัวนะคะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยในการที่จะรักษา นะคะ ใช้เวลาประมาณช่วงเวลาหนึ่ง เพื่อที่ให้ร่างกายฟื้นฟูได้เต็มที่ค่ะ ปกติการรักษาเนี่ยส่วนมากที่เราให้พักเนี่ยก็เพื่อให้เลือดไปไหลเวียนตรงบริเวณนั้นมากขึ้น เลือดก็คือนำสารอาหารพวกกลูโคสไปสู่เซลล์ โพรโลเทอราพีนะคะก็คือการรักษาโดยการที่เราฉีดกลูโคสเข้าไปนะคะ ตรงตำแหน่งที่มีปัญหาโดยตรงเลย สารเหล่านี้ที่เราฉีดเข้าไปอะค่ะ เซลล์มันจะดึงเข้าไปเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย แล้วก็กระตุ้นกระบวนการเผาผลาญของเซลล์ เพื่อที่ว่าร่างกายเนี่ยสามารถนำสารที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้นเป็นพลังงานในการที่ใช้ในเซลล์ได้ดีขึ้นค่ะ วิธีการรักษาเนี่ยเราจะสามารถฉีดสารละลายตรงนี้เข้าไปตรงบริเวณที่มีปัญหาได้เลย เช่นตรงกล้ามเนื้อที่มีอาการปวด หรือเส้นเอ็นที่มีอาการอักเสบอะค่ะ กล้ามเนื้อเนี่ยสามารถฉีดเข้าไปได้เลยบริเวณกล้ามเนื้อหรือรอบๆกล้ามเนื้อก็ได้นะคะ ตรงเส้นเอ็นเนี่ยเราก็จะฉีดเข้าไปตรงบริเวณรอบๆเส้นเอ็นหรือใต้เส้นเอ็นนะคะ ส่วนเส้นประสาทเนี่ยเราสามารถฉีดเข้าไปรอบๆเส้นประสาทค่ะ เราจะไม่ได้ฉีดเข้าไปที่เส้นประสาทโดยตรงค่ะ แต่ถ้าต้องการความแม่นยำมากขึ้น หรืออยากให้ตรงจุดที่มีปัญหาจริงๆ เราก็สามารถใช้เป็นตัวอัลตราซาวด์เนี่ยเพื่อนำให้เห็นรูปว่าเราฉีดลงไปตรงตำแหน่งที่ความลึกที่ถูกต้องที่อวัยวะที่ถูกต้องและจะได้มีความแม่นยำในการรักษา ข้อดีของการรักษาด้วยวิธีโพรโลเทอราพีนะคะ ก็จะมี ความแม่นยำความรวดเร็วนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาที่จะรักษาต่อเนื่องค่ะ เพราะสามารถฉีดครั้งเดียวแล้วก็ติดตามอาการแบบประมาณเดือนละครั้งได้ค่ะ หรือคนที่ไม่อยากจะฉีดสารสังเคราะห์อื่นๆ เข้าไปในข้อเข่ากรณีที่เข่าเสื่อมระยะเบื้องต้นนะคะ ถ้าข้อเข่าเสื่อมระดับ 1-2 อะค่ะ ยังพอจะรักษาได้ด้วยโพรโลเทอราปีอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นระดับ 3 ระดับ 4 ไปแล้วเนี่ย อาจจะต้องมีการผ่าตัดหรือรักษาเพิ่มเติมโดยการฉีดยาอย่างอื่นแล้วล่ะค่ะ จริงๆฉีดเข้าไปครั้งแรกอะค่ะจะเห็นผลหลังจากที่ฉีดไปประมาณ 1-2 สัปดาห์แต่ก็จะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉีดแต่ถ้าคนไข้จำเป็นต้องมาฉีดซ้ำก็อาจจะฉีดซ้ำได้หลังจากฉีดครั้งแรกไปแล้วประมาณ 2-3 สัปดาห์ค่ะ ข้อห้ามกับข้อควรระวังในการรักษาวิธีนี้นะคะก็คือควรที่จะเป็นคนที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของเลือดออกง่ายหยุดยากนะคะหรือไม่ควรมีการติดเชื้อของผิวหนังบริเวณที่จะทำการรักษานะคะนอกจากนี้เนี่ยถ้าเป็นคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็อยากจะให้เป็นคนที่คุมน้ำตาลได้ดีประมาณนึงแล้วก็ ให้ระวังในเรื่องของภาวะติดเชื้อที่อาจจะเกิดขึ้นได้หลังการรักษาค่ะ